ถ้าผมจ่ายนนโบนัสแตกห้าสิบผมจ่ายนนห้าสิบนนโอเคไหมเพื่อนห้าสิบนะเดี๋ยวผมโอนให้เลยตอนนี้
อืม อ้าวโอนแค่ห้าสิบเหรอ แม่เราต้องออกไปทำงานกับแม่สองคนนะแม่แล้วเราต้องทำเพื่อแม่แม่แม่ถ้าถ้าไม่ทำอะไรเราก็ไม่มีกิน
นน โอเคเดี๋ยวผมโอนให้พันพันหนึ่งนะ
โอ้คุณพ่อเพื่อนไม่เคยมีใครดีกับเราขนาดนี้มาก่อนเลยแม่ขอบคุณครับ
โอ้เพื่อน นนท์ เนี่ยทั้งบัญชีผมครับโอ้โห มึงไม่ถามกูเลยว่ากูมีตังค์กินไหม
ทำไมเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงโดเนทอะโดเนทมาตั้งสองครั้งจิจุดูดูจิจุดูดู
เดี๋ยวผมกำลังโอนเดี๋ยวผมไปหายืมแม่ผมมาก่อนแป๊บนึงนะครับแม่ครับยืมยืมเงินพันห้าได้ไหม
แม่ไม่มีอะลูกแม่แม่นั่งกินปลาทูลูกไปกินตีหน่อย แม่นั่งกินแต่ปลาทูแม่ไม่เคยได้กินของดีๆสักวันเลย ลูกรู้ไหม